ครับสวัสดีครับผมช่างตนครับ S T Service นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ ตรวจซ่อม เจ้าเครื่องพ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับ ครับสำหรับเครื่อง รุ่นนี้แบบนี้นะครับ ก็จะมีปัญหา ที่เกิดบ่อยๆ ก็คือดูดน้ำยาไม่ขึ้นพ่นน้ำไม่แรงนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากระบบ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบและก็วาล์วปิดเปิดนะครับ ที่มีปัญหา พวกซีล ลูกสูบต่างๆนะครับ วิธีการนะครับเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆถ้ามีอาการ พ่น น้ำไม่แรงนะครับพ่นยาไม่แรงหรือดูดน้ำไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็ให้เพื่อนมาดูตรงที่อัดจระบีเนี่ยครับ เครื่องรุ่นนี้จะมีสามสูบนะครับ ก็จะมีที่อัดจระบีอยู่สามตำแหน่งนะครับ ก็เป็นตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ ไปเลี้ยง ลูกสูบใครลูกสูบมันนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีรูโบตรงนี้คือจระบีมันหมดแล้วครับ ก็ให้เราเอาจระบีนะครับอุดเข้าไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ใส่ฝานี้ให้เต็ม แล้วก็หมุนเข้าไปตามเดิมนะครับ หมุนอัดเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าหนืดๆพอให้มันดันตัวจระบีลงไปอุดตรง ซีลนะครับ เพื่อที่จะรักษาแรงอัดภายในกระบอกสูบนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ เปิดทั้งสามตัวถ้าทำแล้วไม่หายนะครับ กำลังยังตกอยู่ยังดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เพื่อนๆต้องมารื้อดูข้างในแล้วนะครับ ว่าข้างในมัน มีอะไรผิดปกติ วิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับ ก็ง่ายๆใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับ
เจ็บตา
ถ้า วาล์วรั่วหรือว่ามีสิ่ง ไปกีดขวางที่ตัววาล์วนี่ครับ ก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้น ไว้ได้ก็จะทำให้กำลังดูดกำลังอัดนี้ตกนะครับ เราก็มาถอด หรือดูตรงฝาวาล์วนี้ก่อนนะครับ เป็น น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นวาล์วนะครับ ตัววาล์วดูดนะครับ เนี่ยครับ เป็นตัววาล์วดูด วาล์วดูดนี้จะเป็นลักษณะที่ว่า ฝาปิดตรงนี้นะครับ ต้องสนิทนะครับ ทุกตัว ฝาปิดตรงนี้ต้องสนิท เราลองเอาไม้หรืออะไรจิ้มดูนะครับ มันก็ จะสปริงตัวนะครับ ยืดหยุ่นได้ แล้วก็ปิดตัวสนิทนะครับ จะไม่ ถ้าสปริงหักหรือสปริง ขาดนะครับ มันก็จะ ไม่สนิทมันก็จะเปิดรูไว้ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แรงอัดตกนะครับ แรงดันตก หรือดูดน้ำขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วดูดนี้สามารถจิ้มออกได้นะครับ แกะออกมาดูได้ นี่ครับตัวลักษณะวาล์วจะเป็นตัวลักษณะนี้ข้างในจะมีตัวสปริงอยู่ข้างในนะครับ เพื่อที่จะ กด ลิ้นวาล์วนะครับ ให้มันสนิท ตัวนี้เป็นลิ้นวาล์วนะครับ ข้างในจะมีสปริงอยู่ตัวนี้สามารถที่จะถอดมีอะไรซื้อเปลี่ยน ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ เวลาแกะเปลี่ยนสปริงอะไรก็แกะลูกยางตัวนี้เลยนะครับ มีอะไรขายครับตามร้านอะไรนี่ครับเป็นลูกยางอย่างนี้ ตัวนี้ก็แยกออกจากกันอย่างนี้ ก็จะมีสปริงอยู่ข้างในตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีลิ้นวาล์วอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถอดสังเกตดูนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าตามเดิม หลักการก็ง่ายๆครับ ก็ ปิดเปิด จังหวะดูดก็ดูดจังหวะปิดก็ปิดนะครับ พอเรา ประกอบเสร็จแล้วก็สวมลูกยางเข้าเหมือนเดิมครับ อันนี้คือการ ประกอบลูกวาล์วนะครับ ถ้าเกิดว่าสปริงหักนะครับ ก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ อันนี้เป็น วาล์วฝั่งดูดนะครับ ถ้าเราตรวจเช็คแล้วปกติทุกอย่าง ก็ไปดูอีกวาล์วชุดหนึ่งนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นวาล์วชุด อัดนะครับ ก็จะมีสามตัวสามชุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ สามารถที่จะรื้อซ่อมเองได้ครับ พอถอดน็อตแล้วนะครับ หาอะไรก็ได้ครับเคาะเคาะเคาะ เครื่องไม้เครื่องมือก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ อันนี้เป็นหลักการในการตรวจซ่อม นี่ครับก็จะเป็นชุดอย่างนี้ครับ วาล์วชุดที่สองนะครับ ชุดภายในที่สองอีก ลักษณะรูปร่างเหมือนกันครับ แค่ว่ามันหันตำแหน่งคนละทางเฉยๆตัววาล์วนี่เหมือนกันเท่ากันเลยครับ แต่ว่าหันทางคนละทางเฉยๆตัวหนึ่งหันดูดตัวหนึ่งหันอัดนะครับ ก็สามารถที่จะจิ้มออกมาตรวจเช็คดูได้ว่าสปริงมันหักมันล้ามันเข้าสนิม หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังสปริงตัวดีก็เป็นว่าใช้ได้นะครับ ถ้าสปริงตัวดี อันนี้คือตรวจเช็ควาล์วนะครับ วาล์วดูดวาล์วอัดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวลูกสูบครับถ้า ชุดวาล์วดีนะครับต้องมาดูที่ลูกสูบอีกทีนึง ตัวลูกสูบนี้เราก็ต้องมาถอดน็อตตัวนี้เลยครับ สี่ตัวนะครับ เบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ บางคนไม่กล้าหรือกล้าซ่อมครับกลัวว่าภายในมันจะมี อุปกรณ์ ซับซ้อน จะรื้อให้ดูเลยครับว่ามีอะไรมั่งข้างในไม่มีอะไรครับ
สามารถมองเห็นแล้วก็วิเคราะห์ได้เองเลย ใช้ประแจ ใช้ประแจตัวเบอร์เดียวเลยครับ เป็นตัวทีจะขันง่ายนะครับ
อันนี้ก็เคาะๆหน่อยนะครับเคาะๆแงะๆงัดๆก็ออกแล้วครับไม่ยาก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ แล้วแต่ครับใครมีอะไรก็จับมาใช้เลย ไม่มีปัญหาครับ แผ่นกระจกตัวนี้ก็จิ้มออกได้นะครับ ไม่มีปัญหาตัวนี้เอาไว้กันฝุ่นนี่ครับ กันฝุ่นกันน้ำกระเด็น เนี่ยครับเจ้าตัวลูกสูบ ที่เอาไว้ดูดอัดนะครับ เป็นลูกสูบลักษณะอย่างนี้เวลาทำงานนะครับเครื่องยนต์หมุนแล้วก็จะวิ่งมันจะทำงานลักษณะนี้ครับการดูดอัดของ ลูกสูบที่จะดูดน้ำแล้วก็ดันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็สกปรกมากครับจระบีก็แห้งเหนียวครับไม่ลื่นลักษณะนี้เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับใช้น้ำผงซักฟอกนะครับถ้าจะดีที่สุดก็จะได้ไม่มีปัญหาต่อระบบซีลนะครับ ครับสำหรับซีลตัวนี้นะครับเป็นซีลกันฝุ่นเฉยๆนะครับ ก็ถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดใหม่แล้วก็สวมเข้าที่เดิม และตัวลูกสูบนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับดูว่า ตัวลูกสูบนี้มันเป็นรอยเป็นตามดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นรอยเป็นหลุมเป็นตามดมันก็ แรงอัดก็จะตกก็จะทำให้แรงอัดต่ำได้นะครับ ก็สังเกตดูตรงบริเวณที่มีรอยสัมผัสของลูกสูบกับ ซีลลูกสูบนะครับว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นตามดหรือเปล่าถ้ามันยัง เป็นเงาใสอยู่ การสึกหรอยังไม่มากมันก็ไม่เป็นไรนะครับยังดีอยู่ ถ้าเป็นหลุมเป็น บ่อเป็นตามดก็ต้องเปลี่ยนลูกสูบนะครับลูกสูบตัวนี้ก็มีขายครับมีอะไรขายทุกชิ้น ตามร้านอะไรนะครับทีนี้เราก็มาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ซีล ลูกสูบนี่นะครับ ซีลกันรั่ว ทำหน้าที่ อุดรอยรั่ว ทำหน้าที่เหมือนกับแหวนลูกสูบมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ มันจะอยู่ในกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสลักล็อกนะครับ ตัวสลักล็อกตัว ตัวอัดซีลตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ล็อกเอาไว้ พอเราทำงานนะครับมันก็มีโอกาสเคลื่อนตัวนะครับสำหรับตัวบีบอัดซีลตัวนี้ ตัวบีบอัดซีลตัวนี้นะครับที่เขามีเอาไว้ก็คือว่า ถ้าซีลตัวนี้หลวมในระยะหนึ่งที่ยังไม่หลวมมาก เราสามารถที่จะตอกอัด อัดซีลนี้เข้าไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับที่เราต้องอันนี้บางทีคนไม่รู้ก็ น้ำไม่ออกก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เราต้องอัดซีลตัวนี้เข้าไปได้อีกหลายรอบจนสุดนะครับ คือมันสามารถที่จะตอกอัดเข้าไปได้จนสุด ถ้าสุดแล้ว ถ้ามันยังหลวมอยู่ก็เปลี่ยน ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับก็คือซีลกันน้ำมันนะครับ ซีลกันน้ำมันตัวนี้ครับกันน้ำมันในห้องข้อเหวี่ยงนี้ รั่วนะครับ ก็ จะถอด เปลี่ยนนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนนะเราก็ใช้ไขควงหรือเหล็กหรือเหล็กแบนๆนะครับจิ้มแล้วก็งัดออกมาครับเบาๆเครื่องไหนนะครับที่น้ำมันรั่วน้ำมันซึมตรงนี้นะครับ ก็ ซีลตัวนี้นะครับมันสึกหรอ เราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดง่ายๆครับใช้ไขควงแบนหรือเหล็กแบนอะไรนะครับจิ้มแล้วก็ งัดออกมาเลยครับ ถ้าไม่รู้ไซส์ก็เอาตัวอย่างนี้ครับเข้าไปซื้อที่ร้านอะไรนะครับ เครื่องนี้ที่นำเข้าซ่อมเพราะซีลตัวนี้ครับรั่ว ครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ประกอบซีลเข้า ได้เลยนะครับ
หมุนที่เป่าแตก
ซีลเครื่องนี้นะครับก็จะเบอร์ยี่สิบสอง สามสิบห้า เจ็ดนะครับ ซีลแต่ละตัวจะมีเบอร์อยู่นะครับ เวลาไปซื้อก็ ถ้าเรามองเห็นก็ บอกเบอร์เขาก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่เห็นก็ต้องใช้แว่นขยายนะครับ ตัวเบอร์ซีลก็จะอยู่ทางด้านหน้านี่นะครับ อันนี้ มองไม่เห็นหรอกครับ ตัวเล็กมาก แต่ถ้าใช้แว่นขยายก็จะมองเห็นครับ ตัวนี้เป็นซีลกันน้ำมันเครื่องรั่วนะครับจากตัวห้องข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เอาเหล็กเอาอะไรก็ได้ครับ จิ้มจิ้มดันๆเข้าไปให้มันสุดนะครับ ตัวซีลนะครับมันจะมีร่องให้จิ้มอยู่นะครับ ก็อย่าจิ้มมั่วนะครับ ถ้าจิ้มมั่วแล้วซีลขาดนี้จะได้ ซื้อตัวใหม่นะครับ ซีลทุกตัวมันจะมีร่องนะครับ เป็นร่องเป็นบ่าอยู่นะครับ เราต้อง ดูให้ดีแล้วก็จิ้มไปที่ร่องของมันนะครับ
บ่ไปกลางป่าแล้วม่วง
ถ้าไม่งั้นจิ้มไม่ถูกที่ซีลรั่วซีลขาดได้ซื้อใหม่นะครับ การเลือกใช้อุปกรณ์ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ข้อสำคัญก็คือรู้ตำแหน่งรู้ที่ก็ ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นกระบอก พี วี ซี หรือเป็นปลอกเหล็ก ถ้าจะต่อเข้าก็จะง่ายกว่านะครับ ก็ลดการ ลดความเสี่ยงได้เยอะครับ ถ้าใครยังไม่ชำนาญหรือไม่รู้ที่ก็ต้องใช้เป็นปลอกเหล็กปลอกพลาสติก พวกท่อ พี วี ซี นะครับ สวมแล้วก็ต่อเข้าไปได้ ถ้ารู้ตำแหน่งจิ้มแล้วใช้อะไรจิ้มก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ก็คือจิ้มให้สุดนะครับ เพราะว่าข้างในมันจะเป็นบ่ารองรับอยู่ ก็จิ้มเข้าไปได้เลย นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับเปลี่ยน ซีลกันน้ำมันรั่วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะซ่อมเครื่องพ่นยาแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก S T Service นะครับ ขอบคุณครับ